เอฟซี เปิดบ้านรับการมาเยือนศรีสะเกษยูไนเต็ด นี้ มาในชุดเยือนนะครับเสื้อสีขาวกางเกงขาวถุงเท้าดำคุณสรวิทย์โรงรัตนพันธ์ ผู้ฝึกสอน หมายเลขห้าวานิชหยองเอ็น หมายเลขสิบพัทรพัทร วรเบียดนะครับ ศรีสะเกษ นะครับสามารถทำประตูตีเสมอนะครับ จากหมายเลขสิบสามวีรยุทธ์สืบสาย สกอร์ตอนนี้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เป็นหมายเลขยี่สิบแปดครับมิสเตอร์โทนี่
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณแฟนคลับนะครับที่ตามเชียร์ ผมก็บอกว่าแมตช์ที่แล้วว่าต้องต้องปรับปรุงปรับปรุงทีมให้ดีเพราะว่า ต้องต้องเริ่มจากเดือนมีนานี้เดือนมีนามีสี่แมตช์ก็ให้เด็กไล่ล่าแต้ม เด็กไล่ล่าแต้มก็สี่แมตช์ก็จะ มันมีสิบสองแต้มก็ไล่ล่าแต้มไปเป็นแมตช์แมตช์ไปเพราะว่าก็ดีใจที่ปลดล็อกแต่ยอมรับว่าเด็กเล่นดีแต่ที่ปรับปรุงคือการเข้าทำนะครับแต่วันนี้ก็ยอมรับว่าทีมศรีสะเกษเป็นทีมที่แกร่ง น่าจะเป็นทีมเต็งที่จะไปแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันส่วนกาฬสินธุ์ก็จะพัฒนาเกมไปเรื่อยครับที่จะพัฒนาไปข้างหน้าครับ แมตช์หน้าก็ต้องเจอมุกดาหารครับ ส่วนใหญ่ก็เจอแต่แมตช์ เกมที่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นสุรินทร์เลยอย่างเงี้ย อุบล ศรีสะเกษอย่างเงี้ยก็ว่าที่แชมป์กันทั้งนั้น แต่ก็ในบ้านก็ แต่หวังว่าเอาแต้มก็ยากอยู่เหมือนกัน
เป้าเป็นไงครับเป้า
เป้าก็แมตต์ต่อแมตต์ครับแมตต์ต่อแมตต์ก็เป้าก็ผู้บริหารให้ ทำทีมไปให้แมตต์ต่อแมตต์ก่อนเป้ายังไม่หวังอะไรมากก็ ให้มันอยู่เลขๆตัวเดียวเหมือนปีที่แล้วนะ
เด็กเสียสมาธินิดหน่อยครับ กับกับเกมแล้วก็ ผมไม่ได้ ว่าเรื่องกรรมการต้องมีมาตรฐานมากกว่านี้ครับกรรมการไม่ใช่ว่าจะ กดดันเด็กแล้วทำให้เด็กเราอารมณ์เสียอีกอย่างนึงก็เรื่องสมาธิเด็กครับ เราแท็กติก ก็ต้องกลับไปแก้ไขเรื่องแท็กติกเกมรุกเกมรุกเรามีโอกาส เยอะแต่ว่า เราไม่แม่นนะครับ ด้านหน้าไปเลยฮะ ไปเจอเลยก็ก็ต้องให้ได้แต้มกลับมาครับเพราะเกมเกมนี้พลาดไปแล้วฮะ พลาดสามแต้มไป นะฮะ นิดหน่อยครับผม